ให้ เอ ไอ ช่วยคัดหุ้นอเมริกาให้สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟัง Podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่นะครับผม Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับมือมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ทุกคนครับผมบอกเลยนะว่าคอนเทนต์ต่อจากตรงเนี้ยเพื่อนๆจะเริ่มเห็นทำผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับหุ้นอเมริกาเนี่ยมากขึ้นหรือว่าการลงทุนที่ประเทศอเมริกาเนี่ยมากขึ้นครับเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มสนใจตัวหุ้นที่ประเทศสหรัฐมากขึ้นครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า position ของผมที่อยู่ในอเมริกาตอนนี้คือเป็นส่วนน้อยมากๆครับคือเอาจริงๆอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้ถ้าตามผมมานะผมเป็น fundamental แล้วก็พยายามจะเป็น VI ฝึกหัดอยู่ใช่ไหมผมอ่ะก็มี mindset ประมาณแบบคุณปู่บัฟเฟตต์เหมือนกันครับคือตัวอเมริกาเนี่ยผมเชื่อว่า value มันแพงจริงครับแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะ recession หรือว่าอาจจะ crash ได้ครับคือเอาจริงๆอ่ะผมก็รอปู่เขาโบกธงอยู่นะว่าหุ้นอเมริกาจะร่วงเมื่อไหร่แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าความคิดแบบนี้มันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ครับหรือว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ลงเลยอีกแล้วก็ได้ในอนาคตอ่ะซึ่งก็จะแปลว่าสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้นะอาจจะผิดแต่เนี้ยก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆนะว่าจะจัดการยังไงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอผมเริ่มสนใจตัวหุ้นอเมริกาแล้วเนี่ยตัวผมเองอ่ะแต่เดิมอ่ะก็ยังเป็นนักลงทุนในหุ้นไทยใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีลงทุนในต่างประเทศเป็น อี ที เอฟ บ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นู่นครับก็เลยอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญในหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากเท่าไหร่ทีเนี้ย ผมก็เลยพยายามหาเครื่องมือเป็นตัวช่วยครับทำให้เราเนี่ยเข้าใจในการลงทุนมากขึ้นนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวหุ้นอเมริกาที่ผมอยากจะเข้าไปเนี่ยผมจะตั้ง mindset ก่อนเลยว่าตัวผมเองที่จะไปอเมริกาเนี่ยโง่กว่าตัวผมที่อยู่ในไทยครับคือแบบต้องคิดไว้เลยว่าต้องเผื่อค่าโง่ของเราด้วยครับไม่ใช่ว่าเผื่อขาดทุนนะแต่ว่าต้องคิดเผื่อความเสี่ยงครับอาจจะ weight น้อยลงอาจจะ weight diversify มากกว่าหรือว่าอาจจะเอาหุ้นที่แบบ defensive มากหน่อยกว่าที่เราลงทุนในไทยคอนเซปต์มันจะประมาณนี้ครับแต่ว่าพอช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแนะนำครับคือผมได้โอกาสเป็น partner กับ InvestingPro ครับทีเนี้ยผมตัว InvestingPro เนี่ยมันไปลงทุนได้ทั่วโลกเลยเอ้ยมันดูข้อมูลได้ทั่วโลกเลยครับผมก็เลยพยายามใช้ฟีเจอร์หลายอย่างของตัว InvestingPro เนี่ยที่มาช่วยในการลงทุนอเมริกาและผมก็เจอตัวหนึ่งครับที่มันค่อนข้างจะช่วยผมได้ค่อนข้างมากเลยก็เลยวันเนี้ยเลยอยากจะเอามานำเสนอให้ชาวช่องได้ดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นน่ะถ้ารับใครงงนะครับ Investing Pro เนี่ยมันคือบริการหนึ่งจากเว็บไซต์นี้ครับ investing dot com investing dot com เนี่ยก็คือเว็บไซต์รวมข่าวสารจากหุ้นตลาดทั่วโลกเลยครับซึ่งจริงๆอ่ะเว็บไซต์อันนี้เป็นเว็บไซต์ระดับโลกนะแต่ว่าข้อดีอันดับหนึ่งของ Investing Pro เลยก็คือเพื่อนๆเห็นในหน้าใช่ไหมครับมันมีเวอร์ชันภาษาไทยครับคือแปลไทยทั้งเว็บเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากลงทุนหุ้นต่างประเทศอะแต่ว่าคุณอาจจะลำบากในการอ่านภาษาต่างประเทศอย่างเงี้ยอาจจะเชี่ยวชาญภาษาไทยมากกว่าอย่างเงี้ยผมแนะนำให้คุณลองเริ่มจาก investing dot com ก็ได้ครับคือไม่ต้องสมัครตัวโปรก็ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นตัวโปรเนี่ยมันจะเสียเงินครับคุณดูจากเว็บไซต์นี้ก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นข่าวสารที่มันเปิดกว้างแล้วก็ทั่วถึงทั้งโลกแล้วก็แปลไทยให้เราได้อ่านง่ายๆครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้สมัครตัวโปรเนี่ยมันจะอาจอาจจะมีโฆษณามี ad อะไรมากกว่าที่เห็นอยู่นะตอนนี้หน่อยนะครับเพราะพอดีตอนนี้ผมใช้ตัวโปรอยู่ครับอันนี้ก็เอามาแนะนำนะเออ โอเคทีเนี้ยเข้าเรื่องนะครับ ตัว investing dot com เนี่ยเขามีบริการให้ก็คือตัว InvestingPro ครับ พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ ตัว InvestingPro เนี่ยก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นแอปที่ช่วยวิเคราะห์ในการลงทุนของเรานะครับ แล้วก็มีหลายฟีเจอร์เลย ซึ่งผมก็เคยนำเสนอไปในหลายฟีเจอร์ในคลิปก่อนหน้านะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะนำเสนอตัวนี้ครับ ก็คือตัว ProPicks เอ ไอ ครับ ตัว ProPicks เอ ไอ เนี่ยเขาจะเอา เอ ไอ เนี่ยมาคัดหุ้นเป็นธีมต่างๆ แล้วก็มานำเสนอเราว่าธีมนี้เนี่ยมันได้ผลตอบแทนชนะตลาดนะ แล้วมันก็มีการอัปเดตประมาณนี้นะ อย่างเช่นอันเนี้ย ตอนนี้เนี่ยเขา present เป็นหุ้น tech ยักษ์ใหญ่อยู่ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้หุ้น tech เนี่ยเขาคัดมา สิบห้า ตัวนะ และผลตอบแทนที่ผ่านมา สิบสอง ปี ถ้า track ย้อนหลังเนี่ย มันได้ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการ track ย้อนหลัง และเราเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดได้ว่าหุ้นแต่ละตัวที่เขาเอาไปลงนะที่ เอ ไอ มันเอาไปลงนะมีตัวอะไรบ้างนะครับ อย่างตรงเนี้ย อันนี้ก็คือลักษณะของตัวธีมต่างๆที่มันเอามานำเสนอเราครับ ก็จะมีหุ้นที่คัดเข้า หุ้นที่คัดออก เปลี่ยนตัวหรือเปล่า อย่างช่วงเนี้ยเขาก็เอา Apple ออกใช่ไหม เอ ไอ มันก็เอา Apple ออก เอา Microsoft ออกด้วยนะ แล้วก็มีการคัดเข้าจะเป็นหุ้นเทคตัวเล็กที่ value มันยังไม่สะท้อนมูลค่าอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าธีมที่ผมสนใจจริงๆอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นสาย Fundamental แล้วก็ VI ใช่ไหม ผมจะดู value ว่าช่วงนี้หุ้นเทคมันก็ใหญ่แล้วก็ over value จริงๆ ดังนั้นน่ะช่วงนี้ตัวผมเองเลยนะ ผมไม่ได้สนใจตัวฝั่งของหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ครับ แต่ผมจะสนใจสองธีมด้านล่างก็คือธีมของหุ้นที่ชนะดัชนี S and P ห้าร้อย ครับ แล้วก็ธีมของหุ้นคุณค่ายอดนิยมครับ เนี่ยคือผมได้ watch list หุ้นอเมริกาเพิ่มขึ้นจากตัวสองธีมนี้เป็นหลักเลยฮะ ผมจะพาคุณมาดูก่อนนะ พอเจาะเข้าไปเนี่ยเขาก็ดู back test นะ back test ไอชุดหุ้น ยี่สิบ ตัวเนี่ยนะ เอส พี ยี่สิบ เนี่ยมันชนะ S and P ห้าร้อย เนี่ยค่อนข้างขาดลอยเลยครับ ถ้าเกิด track ย้อนหลัง สิบ ปีเนี่ย S and P ห้าร้อย เนี่ยได้ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าตัวดัชนีอันเนี้ยที่ เอ ไอ มันคัดมานะได้ถึง พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวหุ้นแต่ละตัวเนี่ย คือผมก็เอาจากไอ้ตัวนี้แหละ เอามาทำการบ้านต่อนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณเชื่อในผลตอบแทนของ เอ ไอ อ่ะหรือว่าคุณจำกัดความเสี่ยง position ที่คุณจะเอามาลงกับพอร์ตที่ เอ ไอ มันแนะนำไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยก็แล้วแต่คุณเลยครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะคือผมจะเอาไอ้หุ้นพวกนี้แหละ หุ้นที่ เอ ไอ มันทั้งคัดเข้าทั้งคัดออกเลยนะ เอามาดูตัว fundamental ต่อว่าผมชอบมันหรือเปล่า ผมเข้าใจมันพอหรือเปล่า เพื่อจัดทำแผนในการลงทุนของพอร์ตหุ้นอเมริกาต่อไปครับ อย่างช่วงนี้ดูมาดูกันว่าตัวไหนมันคัดเข้าบ้าง ตัว Adobe มันคัดเข้านะ ตัว Target ก็คัดเข้า Starbucks มันก็คัดเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวระบบ เอ ไอ ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณสงสัยว่า เอ๊ะ เอ ไอ มันใช้เกณฑ์อะไรในการคัดกรองวะ มันก็มีบอกให้ครับว่าเนี่ยมันใช้ เอ ไอ ชั้นสูงวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินนะ แล้วก็กลยุทธ์นี้จะมุ่งทาง S and P ห้าร้อย เราสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเงี้ย ไอตัวแบบจำลองก็มีการคัดหุ้น ยี่สิบ อันดับแรกที่มีศักยภาพในการให้ผลตอบแทนสูง แล้วก็ปรับพอร์ตเป็นรายเดือนครับ อันเนี้ยเราก็จะดูตัวกลยุทธ์ว่ามันทำยังไงได้บ้างครับ คืออันเนี้ยแล้วแต่เลยนะครับว่าคุณจะเชื่อตัว เอ ไอ หรือเปล่า หรือว่าคุณจะเอา เอ ไอ อ่ะมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวพอร์ต แล้วก็แผนการลงทุนของคุณนะครับ อันเนี้ยตัว เอ ไอ ก็ว่าคัดมาให้ อ่ะทีนี้ มาดูอีกอันหนึ่งผมอยากรู้ว่าตัวถ้าเกิดเป็น value ล่ะ เอ ไอ นี่มันสนใจตัวไหนบ้างเป็น ยู เอส ยี่สิบ พอมาดู back test เนี่ย พอมาดูตัว back test เนี่ย อันเนี้ยดัชนีที่มันเป็น benchmark ก็คือ S&P 500 Pure Value ครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ในรอบ สิบ ปี แต่ว่าพอเป็น ยู เอส ยี่สิบ เนี่ย ผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์แต่ตรงเนี้ยผมบอกก่อนว่าผลตอบแทนทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่ผลตอบแทนที่ track มาจากในอดีตนะ คือมันไม่ได้รับรองว่าในอนาคตเนี่ยผลตอบแทนมันจะยังคงดีอยู่แบบนี้อยู่ อันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในการตัดสินใจลงทุนนั่นเองครับ ทีนี้มาดูว่าตัวหุ้นแต่ละตัวช่วงนี้เป็นไงบ้าง ช่วงนี้มันคัด PayPal เข้านะ ตัว On Semiconductor ไม่ใช่ On Holding นะ On Semiconductor นะครับ Nike ก็คัดเข้า Target ก็คัดเข้าเนี่ย อย่างพอผมมาเจอตัว สอง ดัชนีมันคัด Target เข้าหมดเลย ทั้งดัชนีที่ทั้งแผนที่สูงกว่า S and P ห้าร้อย แล้วก็แผนของหุ้น value ผมก็จะมาดูแล้วว่า เอ๊ะ ที จี ที ช่วงนี้มันมีอะไรดีป่าวะ พื้นฐานมันโอเคไหม แล้วมันก็มีแววที่จะพลิกฟื้นในอนาคตได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็จะมาดูรวมถึงไอ้ United Health ด้วย United Health นี่ไอ้ดัชนีที่แล้วมันก็น่าจะคัดเข้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะครับ แล้วก็มาดูว่าหุ้นตัวไหนคัดออกเหมือนกัน แล้วก็เอามาทำการบ้านต่อ เนี่ยพอมาทำวิธีแบบเนี้ย ผมก็จะได้ตัวข้อมูลที่มาทำ watch list ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะไอ้ถ้าเกิดเป็นดัชนี value นะเขาบอกว่า คัด ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ โดยใช้ พี อี ที่ต่ำกว่า สิบห้า เท่า แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตไปว่าพอร์ตเนี้ยเขาเน้นหุ้นที่ พี อี ต่ำเป็นหลัก มาก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนในการคัดเข้า แล้วมันก็มีการหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกัน มันจะมีอันเนี้ยที่สุดของบัฟเฟตต์อ่ะ คือพอร์ตของบัฟเฟตต์อ่ะมันก็จะมีหุ้นค่อนข้างเยอะอยู่ใช่ไหมครับ ตัวเล็กตัวน้อยมากมาย ไอ้อันเนี้ย เอ ไอ อ่ะมันคัดมา สิบห้า ตัวเน้นๆเลยครับ เอามานำเสนอเรานะครับ เราสามารถแบบ <laughs> คือคัดจากของบัฟเฟตต์อีกทีอ่ะ เออกะทิบนกะทิอีกทีครับ พอมัน track ย้อนหลังเนี่ยบัฟเฟตต์เนี่ย วัวของบัฟเฟตต์อันเนี้ยสิบห้า ตัวเนี่ย ผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนตัว S and P Pure Value ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาทีนี้มาดูว่ามันคัดอะไรเข้ามั่ง โอ้ มันคัดน้อยเชียวนะ ล่าสุดเดี๋ยวมี American Express Oxy นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้เป็น Financial อย่างหนึ่ง แล้วก็ตัว Ultra นะ Ultra มันคัดออกไง อืม Ultra คัดออก Davita ก็คัดออก แล้วก็ เอ็น วี อาร์ ก็คัดออกนะ ส่วนตัวมันก็บอกเหมือนกันนะว่าหุ้นดาวเด่นช่วงเนี้ยในพอร์ตที่มันจัดเนี่ย อันไหนที่มันค่อนข้างดีที่สุด ในช่วงนี้มันก็จัดมาให้ก็จะมี Mastercard Visa Apple แล้วก็ Moody นะครับ มันก็มาบอกเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าดูซิว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก็คัดเลือกจากแบบฟอร์ม สิบห้า เอฟ ของ Berkshire นะครับ ก็เอาตัว เอ ไอ เนี่ยมาคัดอีกทีหนึ่งเนี่ยพออย่างเงี้ยคุณก็ดูเลยว่าธีมไหนที่คุณสนใจครับ ว่าจะเป็นแบบธีม growth เอ ไอ หรือเปล่า หรือว่าธีม value หรือว่าคุณชอบ Buffett เนี่ยก็ใช้ธีมของ Buffett ก็ได้ และมันก็ไม่ได้มีแค่ในอเมริกานะ อย่างเงี้ยเห็นปะหุ้นผู้นำตลาดหลักทรัพย์เม็กซิโก คือมันก็ไปประเทศอื่นด้วยนะครับ หุ้นพลังงานซาอุดิอาระเบีย เยอรมนีไปครบเลยฮะ แทบจะทั่วโลกนะครับ บราซิลยังมีเลยอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าอินเดียที่ช่วงเนี้ยเป็นเทรนด์อยู่ก็น่าสนใจครับ มันก็มีเหมือนกัน อย่างอันเนี้ย มันก็ช่วยคัดกรองให้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว ฟีเจอร์ ProPicks ของ เอ ไอ ใน InvestingPro นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีทรงไอเดียด้วยนะ ไอเดียแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นทรงไอเดีย คือเราสามารถอัปเดตตัวหุ้นตัวต่างๆของนักลงทุนหรือว่ากองทุนระดับโลกได้ อย่างเช่นผมอยากรู้ว่าช่วงเนี้ย Warren Buffett เนี่ยถือหุ้นตัวอะไรบ้างก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นอันเนี้ยมันบอกหมดเลยว่าถือตัวอะไรบ้างสัดส่วนเท่าไหร่ก็ไปอัปเดตได้นะครับ หรือว่าคุณจะดูคลิปย้อนหลังผมก็ได้นะ น่าจะห่างได้ไม่นานเรื่องพอร์ตใน Buffett เนี่ยนะครับผม ทั้งหมดก็ที่จะมานำเสนอก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Investing Pro นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกครับ คือช่องมีเป็นล้านเลยเหรอพี่เนี่ย ก็ได้รับการเป็น partner นะครับที่แสนดีจาก Investing Pro นะครับ คุณสามารถใช้บริการ Investing Pro แล้วก็รับส่วนลดได้นะครับ เพียงแค่คุณเป็นสมาชิก ไม่ต้องถึงกับสมาชิกอะ่ะ แค่กด Subscribe ช่องผมเนี่ยมันก็ให้ส่วนลดแล้วนะครับ โดยผมจะแนบลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ พอคุณคุณกดเข้าไปเนี่ยคุณก็จะเจอหน้านี้ฮะ เป็นหน้าอย่างนี้ อืม แล้วมันก็จะมีให้คุณกดลิงก์อะว่าคุณสนใจรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเชื่อมไปตรงด้านล่างครับ ตัวด้านล่างเนี่ยมันจะมีค่าบริการเป็นแบบ Pro แล้วก็ Pro Plus นะครับ แบบที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยคือแบบตัว Pro Plus นะครับ ถึงมีฟังก์ชันตัว ProPicks เอ ไอ เนี่ย ถ้าเกิดคุณสนใจเนี่ยคุณกดเข้าไปได้ครับ ตรงนี้ยังไม่เสียเงินนะ สมมติคุณอยากสมัคร Pro Plus เนี่ย คุณก็กดเข้าไป แล้วมันก็จะเป็นหน้าลิงก์สำหรับการตัวสั่งซื้อของตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมอยากให้คุณสังเกตตรงนี้ครับ คุณต้องสังเกตว่าคุณมีคูปอง Are There Million หรือเปล่านะ อันนี้ก็คือคูปองจากช่องผมที่เป็นส่วนลดนะครับ อันนี้ผมเคาะมาให้คุณแล้วเขาให้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณก็จะได้รับส่วนลดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปเลยนะครับสำหรับสมาชิกช่องผมแล้วก็ Subscriber ช่องผมนั่นเองครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Investing Pro มาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับที่อยากจะมานำเสนอครับ เพราะว่าไอ้ฟังก์ชันแบบนี้มันช่วยย่นระยะเวลาในการคัดหุ้นอเมริกากับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเริ่มต้นลงทุน หรือว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาในการติดตามหุ้นตัวอเมริกาเนี่ยมากนักนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยย่นระยะเวลาได้นั่นเองครับ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ มาร่วมกันแบ่งปันสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นแล้วกันนะครับ ชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe นะครับ อัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับผู้สนใจนะครับพบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผม